สวัสดีครับทุกคนนี่คือช่อง AND DOGLoc เหมือนเดิมนะเนี่ยทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม Super Sus EP 1อะทุกคน วันนี้พี่จะมาลองเล่นดูนะเผื่อพี่อาจจะ โอเคเล่นดีนะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะได้เป็นบทบาทไหนนี่คือบทบาททั้งหมดที่มีนะ อันนี้พี่มีแบบประมาณ 68 ดาวทองเนอะตอนแรกพี่มี100กว่าดาวทองเลยเพราะพี่เติมเลยทุกคนนี่คือที่เติมมาทุกคน มาเริ่มกันเลยทุกคนนี่พี่ก็จะอยู่ในงานทุกคนนี่ อันนี้คือบทบาทพี่ที่เคยมีนะพี่อันนี้พี่แค่ปลดล็อกแค่นี้นะพี่อยากไปฮันนี่บีมากอะแต่พี่จะไม่อบรมนะ
On to the next.
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ ก็ได้ก็ได้
On to the next.
ไม่พอนะทุกคน ดาวทองนะทุกคนนี่จะเป็น
หนึ่งนัดหนึ่งตัว
โอเคไม่ได้แล้วทุกคนคุกกี้หมดแน่เลย อันนี้คือทุกคนนะทุกคน พี่จะลองเป็นบทบาทนี้ดู แต่พี่
On to the next friend.
ไม่อยากเป็นเลยอะ โอเคไปทุกคนเราเข้าไปเกมกันเลย นี่ทุกคนตอนนี้พี่เข้าเกมมาแล้วนะทุกคน มันจะเป็นเกมประมาณนี้เลยทุกคน พี่เข้ามาแล้วพี่อาจจะไม่ค่อย cast เกมนานพวกนี้หน่อยโอเค พี่จะได้เป็นขอตัวแฝง ตัวแฝงอะทุกคนขอตัวแฝง ตัวกลางก็ได้โจ๊กเกอร์ก็ได้
ความยุติธรรมมาเสิร์ฟถึงที่
นั่นไง นายอำเภอ โอเคทุกคนไป อันนี้คือ นายอำเภอแล้วเราจะไปรู้หรอใครเป็นตัวแฝงแล้วขออนุญาตคิดว่า บทบาทก็จะมีประมาณ โอ้โหลูกมันลูกเรือเยอะจังเลยเนี่ย บักทุกคนบักในเกมมาทุกคนนี่แต่ด้วยนี้บักมันก็จะไม่เกิดนะ เอ้าพี่ทำเอาใหม่ทุกคน เอาใหม่ ได้เป็น
เราจะไม่กลัวตัวแฝงที่อ่อนแอหรอกนะ
อีกแล้ว โอเคทุกคน แบบ ไปลูกเรือก็ลูกเรือ อุ้ยนักฆ่ากาลเวลาอยากเป็นอ่ะ อยากเป็นอ่ะ อุ้ยแต่ไม่ได้เป็นนะนักฆ่ากาลเวลา แล้วก็มีกิ้งก่าล่องหนจอมตะกละตัวกลาง โอเคเพื่อนออกซิเจนให้ยูอย่าตามเรามา ที่น่ารักป.6 อ่ะ เดี๋ยวก่อนที่สุดนั่นไง โอ้อีกแล้วทำไมมีแต่เราตุย ให้เพื่อน ทุกคนมาเอาใหม่ทุกคนลองใหม่ทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้แบบได้เป็นลูกเรือแล้วก็ตุยอ่ะ ไปทุกคนเริ่ม จะได้เป็นทุกคนได้เป็นขอร้องขอร้อง
คุณจะหลับพอที่จะเห็นฉันไหม
นั่นไง yes sir เกมไม่หลอดแน่โอ้ฉันแต่งตัวกิ้งก่าเพื่อนฉันจะไม่ได้เป็นยังไงอะแต่จริงๆฉันไม่อยากได้เป็นนะเพราะว่าฉันเป็นได้เป็นตัวแฝงเคยหลายรอบด้วยนะทุกคนเพราะว่าพี่เลวแบบ เป็นตัวเล่นดาวเด่นแต่พี่ก็ไม่อยากดาวเด่นเพราะพี่อายค่ะ ไอ้เพื่อน อยากให้เห็น โอเคไป skill พรางตัวทุกคนไป กระโดดท่อหนีจบทุกคน ฆ่าไปแล้ว หนีสิคะจะอยู่ทำไม ไปทุกคน เราจะ ไปห้อง O2 นะเหมือนเป็นคนเอ้าเพื่อนซ่อมไปแล้วเหรอ Hey you คน ตอนนี้มีกินไหมเอ้าเพื่อนทำไมอ่ะกดเพื่อ โอเคมีคนตุย ทุกคน มาดูกันว่าใครจะเป็นใครสงสัยแต่เราก็สงสัยตัวเองนะเพราะว่าตัวเองก็เป็นอะไร พี่ก็ไม่สงสัยใครหรอกเพราะว่าเราเป็นไงทุกคน เราเป็น นะเอ้าเราเปิดใหม่ชิปแล้วทุกคน เราเป็นสีม่วงเป็นคนดีโอเค ดูว่าใครเป็นเพื่อจะโหวตใครน่าจะโหวตเราหรือเปล่านะ ทุกคนมาดูกันเลยนะทุกคนว่าใครจะเป็นใครจะรอดหรือว่าใครจะโดน ทุกคนไปเริ่ม โหวตกันดูว่าใครจะโดนพี่โหวตนะพี่ซื่อสัตย์โหวตเร็วๆทุกคนโหวตเร็วๆเลยโอเคมีคนโหวตไปแล้วครับทุกคนตอนนี้โดนผลโหวตข้ามหมดเลยครับทุกคนมาเริ่ม ตาต่อไปทุกคน ดูกันว่าเราจะได้ ฆ่าใครต่อ ไปฆ่าคนต่อกันดีกว่า โอเคเราขออนุญาตเซ็นเซอร์นะเพราะว่าเป็นคำหยาบ โอเคทุกคนไป พี่อาจจะแต่คนพี่เขาว่า คนอ่านหน้าจุดๆทุกคน มันแบบตั้งชื่อกันแปลกๆเอาเพื่อนฆ่าคนนี้แหละคิวเพื่อนฆ่าคิวไปเอาเพื่อนหนีเพื่อ อ้าวเพื่อน skill พรางตัว skill พรางตัวดีด้วยนะเพื่อนคิวรู้ไหม ไปทุกคนเราพรางตัวเก่งเพื่อนเอ้า ใครอะดูก่อนดูก่อนเราจะอยู่ในห้องนะทุกคนไปเริ่ม ทำลายใครนะปิดโรงอาหารดีกว่าปิดโรงอาหารดีกว่าทุกคนเอาเพื่อนปิด เลยโอ้ยเพื่อนไป ปิดโรงอาหารแล้วจะทำอะไรต่อดีนะปิดไฟดีไหมนะ ปิดไฟดีไหม ฉันไม่ได้ทำนะเพื่อนจริงๆลองทำดูดีไหมนะ พรางตัวดีกว่า พรางตัวดีกว่าทุกคน เอาพรางตัว เอาเพื่อนตุ๋ย กล้วยตุ๋ย โอ้โห คิวดิวทุกคน อุ๊ยจังตัวแฝงยังไม่ออกเลย มีใครเป็นไอ้นายปะจอตะกะตุยยังอ่ะ
สีแดงเป็นพาโลง
<laughs> ทุกคนโหวตสีน้ำเงินเหรอโอเคเดี๋ยวเราโหวตให้นะเพื่อน จบแค่เนี้ยเพื่อนเราโดนแล้วหนึ่งกระทงแล้วก็ทำให้เพื่อนเลยเราหักหลังเพื่อนเหมือนเราหักหลังอะ เพื่อนเราเหมือนหักหลังเลยอะ ทุกคนเขาบอกว่าให้โหวตสีน้ำเงินน่ะ เพื่อนราชินีที่งดงามสีม่วงน่าสงสัยทุกคนโหวตสีม่วงสีม่วงโดนและหนึ่งกระทง ทุกคนสีน้ำเงินจะเอาไง เอาไงดีเพื่อนสีน้ำเงิน เรายังไม่ลืมกันนะเพื่อน เราไม่ลืมกันนะเพื่อน bye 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 เพื่อน เพื่อนสีน้ำเงินโดนแล้วนะทุกคน โดนไปแล้วราชินีที่งดงาม โอ้เหลือตัวแฝงก็คือเราไงครับเดี๋ยวเราจะฆ่าให้มันหมด ปิดเครื่องปฏิกรณ์ดีกว่า เพื่อนรีบๆไปกันนะเดี๋ยวอีก27 วิมันก็จะโดนละ เยพิมพ์เราจะฆ่าพิมพ์เพื่อนทำให้เราแบบ <laughs> อีกพิมพ์ <laughs> ทุกคนไป3 2 1 skill พรางตัวเราจะหมดแล้วว้ายพิมพ์เร็วๆอ้วนเดินช้าจัง โอ้เพื่อน thank you <laughs> นี่ทุกคนเราชนะ เราชนะ <laughs> ชนะเฉย
เฮ้ยฉันไม่ต้องซ่อนอีกต่อไปแล้ว
F 2 ทุกคน ไปตาต่อไปแต่ไม่รู้นะว่าจะพี่จะปิดคลิปหรือเปล่านะ โอเคทุกคนวันนี้พี่ก็เล่น Super Sus ให้ดูเป็นตัวอย่างว่าเล่นยังไงแต่พี่นะทุกคนสามารถโหลดได้แล้วนะตอนแรก iPhone โหลดไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้โหลดได้แล้วทุกคนโอเคใครชอบคลิปนี้ไลค์แชร์ subscribe เหมือนเดิมด้วยเจอกันคลิปหน้านะทุกคนไว้มาเล่นกันใหม่อีกนะทุกคนเดี๋ยวพี่จะลอง ไลฟ์สดดูแล้วก็เล่นกับทุกคนนะแต่ทุกคนต้องมาดูไลฟ์สดด้วยนะเพราะว่าพี่ก็จะรอจนกว่าทุกคนจะไลฟ์สดเดี๋ยวพี่ก็จะมาไลฟ์สด โอเค ขอบคุณทุกคนนะที่มาดูถึงตอนจบนะโอเคบ๊ายบาย